ช่างเอ็ดดี้ระยองนะครับ อันนี้ก็มาดูชุดของโช้ค zx10 นะครับ ส่งมาทำนะครับ อันนี้เหลือ powder coat แผงคอนะครับ แล้วก็เตรียมส่งได้เลยใส่น้ำมันนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับเป็นน่าจะเป็นต้องการใส่จานของ Brembo นะครับเพราะว่าต้องทำอะแดปเตอร์ใหม่นะครับ อันนี้ก็ตีปอกให้นะครับ ตีปอกทำอะแดปเตอร์อันนี้เป็นเหล็กนะครับ ลูกน้องลูกพี่บอกว่าทำให้หน่อยได้ไหมบอกทำเป็นเหล็กก็พอนะครับ ผมงานผมเป็นงานเหล็กก็ขี้แตกแล้วครับจะเป็นงานอลูมิเนียมก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บเอาแล้วกันนะครับ แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ นี่ก็เหลือน่าจะทำสี powder coat ถ้าทำ powder coat มันก็จะหนาขึ้นมาหน่อยนึงเอาไปชุบน่าจะดีกว่านะครับแต่ว่าเลือกเอาว่าจะทำแบบไหนนะครับ อันนี้เขาน่าจะไปต่อได้แล้วล่ะครับนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ส่งมาทำนะครับ ชุดนี้ก็มีทำตัวนี่นะครับอะแดปเตอร์ซ้ายขวานะครับทำน็อตใหม่นะครับ นี่น็อตใหม่ทำน็อตจิ๊กใหม่นะครับ นี่นะครับน็อตจิ๊กใหม่นะครับนี่ขันได้นะครับ นี่ spacer ทำใหม่นะครับ แผงคอคว้านนะครับ ของเดิมลูกค้า อัดมานะครับกระบอกมัน50 55มั้งแต่ว่าไอ้นี่มัน54ก็คว้านให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จับจานนะครับ ก็จบนั้นนะครับในนี้ก็ทำบูชด้วย แต่ว่าตัวนี้ทำเป็นบูชตัวเดียวนะนี่บูชตัวเดียว อัดตัวเดียวนะครับนี่บูชตัวเดียว ไม่ใช่บูชสองไอ้บูชสี่ชิ้นไม่ใช่นะครับนี่บูชตัวเดียว นี้เพิ่มความยากให้ลูกพี่หน่อยนะครับโอเคนะครับบูชตัวเดียวโอเคครับ สนใจสั่งทำได้นะครับ งานแก้งานแปลงทำได้หมด